ไป ขึ้นไป
พระองค์ไม่เคยเรียกเข้าเฝ้ายามดึกดึกดื่นดื่น สงสัยจะเห็นความดีความชอบของเรา อาจจะขึ้นยศขึ้นเงินเดือนถวายบังคมพระยาค่ะ
ไอ้จิ้ม
พระยาค่ะ
กูถาม มึงตอบ
ตอบเลยพระยาค่ะ
มึงใช่ไหม
หม่อมฉันเองพระยาค่ะ
มานั่งนี่ มานั่งนี่
เป็นบ้าแล้วเฮ้ย
กูถามว่ามึงใช่ไหม มึงใช่ไหม
ใช่พระยาค่ะ เป็นอะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆเรียกมาจะฟันหัวซะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นพระยาค่ะพระองค์อย่าฆ่าหนูเลย หนูยังเด็กอยู่
ตอนนี้
เออ
น้องสาวกูยังตา ท้องโต
องค์หญิงศรีจันทา องค์หญิงศรีจันทาพระคณิษฐาองค์เดียวที่ตั้งกฎห้ามคนถูกเนื้อต้องตัว
ใช่
บัดนี้ท้องเสียแล้ว
ท้องแล้วกูอยากจะรู้ ว่าใครเป็นพ่อเนี่ยไอ้ท้องใครเป็นผัวน้องสาวกู
หม่อมฉันรู้ไหมค่ะ
เฮ้ยจิมอย่าล้อเล่นนะกูนะ
หม่อมฉันรู้ว่าน้ององค์ท้องกับใคร หม่อมฉันจะต้องนำความขึ้นกราบบังคมทูลต่อพระองค์ด้วยความจริง
เฮ้ย
หม่อมฉันเป็นทหารเข้านอกออกในย่อมจะรู้ดีว่า ใครทำอะไรกันที่ไหน
เอาละ
ใครนัดเจอกันที่โรงแรมไหน ใครนัดเล่นไพ่กันที่บ้านใคร หม่อมฉันเป็นศิลปินอาวุโสที่ปากไม่ค่อยดีอยู่ในคณะนี้ เป็นความจริง
นี่มึงรู้จริงเหรอ น้องสาวคุณศรีจันทราท้องกับใครวะ
องค์หญิงศรีจันทาเขาท้องกับผัวเขาพี่ค่ะ
และและผัวเขาล่ะ
ผัวเขาเป็นผู้ชายพี่ค่ะ
และผู้ชายคนนั้นล่ะ
เป็นผัวของศรีจันทา
และผัวศรีจันทรา
เป็นผู้ชาย
ไปไกลตีนกูไป
เด็กเหี้ยบอกไปไกลๆตี ไอ้เนี่ยนรกกินหัว
อืม
คนรุ่นพ่อรุ่นแม่บอกไปไกลๆตี
นี่แม่ ไอ้นี่ทหารใหม่ซะด้วย ดูมันนิ่งๆขรึมๆมันน่าจะร้ายลึก หน้ามันหวานเหมือนชมชุบไข่ทอดเลย มันน่าจะร้ายมาก เอาสิมา
พระเจ้าค่ะ
นี่บ้านเมืองกำลังเดือดเนื้อร้อน มึงไม่เห็นจะร้อนตัวอะไรเขาเลย มึงรู้ไหม ว่าน้องสาวกูศรีจันทราท้องกับใคร
ขอเดชะ พระองค์ท่านก็รู้ ว่าเก้าของฉันนะ รักพระองค์มากแค่ไหน ถ้าหากว่ามันเป็นศึกภายนอกเก้าของฉันอังสุมา ยอมเอาชีวิตเข้าแลก แต่ครั้งนี้ มันเป็นศึกภายใน เป็นเรื่องระหว่างพี่ระหว่างน้อง เก้าของฉันไม่ขอเข้าไปยุ่งเกี่ยว ขอลาพักร้อนเจ็ดวันพระเจ้าค่ะ
หยุด ลิเกมีลาพักร้อนด้วยหรือไงวะ
ใช่ มึงจะลาพักร้อนไปได้ยังไงขอให้งานเต็มเดือนไว้ก่อนมึงไปพูดอย่างนี้เขาไม่มาหาลิเกมึงที่ลาพักร้อนหาพ่อมึงเหรอ
อังสุมา
เหี้ยบอกลาพักร้อนก็ไม่หางานนะดิ
กูถามมึงตอบถ้าเกิดมึงไม่ตอบมึงตาย น้องสาวกูศรีจันทราท้องกับใครนะ
เรื่องนี้พระเอกรู้ความจริงเดี๋ยวพระเอกมันจะบอกความจริงแล้วก็จะเกิดการตายโหงตายหาขึ้นในฉากนี้
พระองค์ท่าน เป็นถึงองค์พระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ ย่อมมีความเฉลียวฉลาด พระองค์คงจะมองพิรุธเราออก เมื่อเรารู้ความจริง แต่ถ้าหากว่าเราพูดอะไรออกไปแล้ว มันอาจจะเกิดการนองเลือดขึ้น
อังสุมา ต้องรู้จริงแน่
อันความจริง หนีจริง สิ่งนี้ยาก กินปูนมาก ร้อนท้อง ไม่ต้องแหน สีเดิมดำ หรือจะทำ เป็นสีแดง
ไอ้นี่ต้องรู้จริงแน่
อันดินแปลง ข้าก็รู้ ว่าอินปลอม
พระเอกเวลาจะตอบต้องเล่นร้อยแก้วร้อยกองหน่อย
ขอเดชะ
ว่าไง
องค์หญิง เขาท้องกับ พระองค์ท้องกับ
ท้องกับใครวะ
ท้องกับ ท้องกับ
ท้องกับใคร
ท้องกับ ผู้ชาย
ผายตอบเหมือนกูเลย
แล้วผู้ชายคนนั้นล่ะ
พระขององค์หญิงพระเจ้าค่ะ
และผัวของผู้หญิงล่ะ
พ่อของเด็กในท้อง
พ่อเด็กในท้องคือใคร
ผู้ชาย
เล่นตลอดมึง
กูฟังมาต้องนานเลยที่มึงเนี่ยอะไรพอบทตั้งแต่เงี่ยหูไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมล่ะ หาย อุ้ยใครมาแล้วเฮ้ยใครมาแล้ว คนที่รู้จริงมาแล้ว คนรู้จริงมาแล้ว
ไอ้นี่ซูเปอร์แมนเวอร์ชันไหนเนี่ย
มึงใครเนี่ย
มึงนี่
ใครเนี่ย
มึงออกมาฉากนี้ แล้วเนี่ย
หม่อมฉันจะมาไขปัญหาให้กับฝ่าบาท
ใครปัญหาอะไร
มึงไม่ต้องใส่กางเกงในมาได้ไหมเนี่ย
ทำไม
นี่กางเกงในยี่ห้ออะไร
ไม่เคยดูเหรอซูเปอร์แมนอ่ะ
ซูเปอร์แมนมันไม่มีอย่างนี้นี่
อ๋อที่เคยดูซูเปอร์แมนเกงในเต็มตัว
กางเกงในเต็มตัว
รุ่นใหม่ สองพันสิบสอง
ทำไม
ต้องพีสติงเดียว
อ๋อไอ้ที่ไอ้ที่สายสายเข้าไปในตูดเลยเนี่ยเหรอ
ไปดึงทำไมจะเจ็บเลย
ที่ออกมานี่รู้ใช่ไหม
หม่อมฉัน หันหลังด้วยว่าอายคนเลย อยากจะบอกพระองค์ว่า หม่อมฉันก็ไม่รู้พี่เจ้าค่ะ
ไปเลย มึงออกมาทำกูควายเขวเวลามึงเข้าไปเลยนะมึงเข้าไปเลย
ไม่ตอบละครับ